ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
อืม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสส
หาไป
อันนี้ชุดสองครับ
ะ จบ
ชุดแรกหาผ่านไปแล้ว
โอ
อันนี้ชุดสอง
้สุดยอดสุดยอดเลยเนี่ยไหนพวกเราสอนดีพวกเราสอนดี
เพราะ ไอ้เป็นคนสวดสามจบนะ
ครับ
บ่ได้ จบบ่ได้
เป็นคติสอนใจเฮาบางครั้ง
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจนี่คือของ คือเป็นที่ คือว่า คือสวดมนต์เนี่ย คือป่าสวดสามจบเนี่ยบ่คือกันจักจบ
ครับ
บอกแล้ว
เป็นหยังคือสวดบ่คือกันครับ
จัก
มันมีการเรียบเรียงจั่งใดครับ
เป็นขึ้นมาเองติอ้าย
หรือว่าเกิดมาโดยธรรมชาติ
บอกก็บอกนะ ก็บอกเลยบอกว่า มันจะเกิดความเป็นจริงบ่ ป่าสวดมนต์นี่นะ บอก ป่าเห็นแล้วบ่บอกผีมาเคาะประตูจึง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  อ้าว เฮ้ย
<laughs> ผีเราเนี่ยบอกเรื่องผีเหรอผียังอ้าย
พอ
เจ้าที่เรื่องไหน
ป่าเลยป่าเป็นคนที่สวดมนต์พูดก็พูดจริงนะ
เราเห็นผีแล้วว่า
การสวดมนต์นี่นะ
เอากินไหมปุ้ย
ภาษาอหย่างบ่น
ตั้งใจ
มีป่าดิ
ต้มปลาติ
เออทั้งต้มอีกนะ
โอ้พอกลับบ้านไปเลย
โอ้กินกินไปเรื่อยๆนะ
แล้วถาปลาครับกินมีเสียบท้อง
แค่ป่าสวดมนต์เลยนะ
เจ้โอ้ดูแสบท้องไก่เนี่ย
บอกแล้ว
ได้กินบ่ได้
มันมีสาม
อืม ใส่กรอกกันมั้ย
ขยะ
ครับ
อ่ะศีลห้า
จะสั่งไหม เอาแม่ใส่กรอก
เนาะ ผู้ใดได้หรือเปล่าอานาวิบาลาเวระบะเดสิกายามาบาลาติยาเม
บวชเป็นพระที่เสียงดีเลย
อาวินาตินา
โอ้โอ้น้ำเสียงดีอ่ะ
โอ้ยสวดจนฮอด
แล้วเราขึ้นธรรมาสน์เนี่ยห่วย
เนี่ย
ว่าเป็นเจ้าอาวาสคนเดียว
กาเบสุวิสาจาลาเวระบะเดสิกาปะทังสบาธิยาเมโมสาวาดาเว
ของถวายบ่หน่อยแล้วครับนี่ อันขึ้นธรรมาสน์ นั่นน่ะ
บ่ได้มานั่งแปลครับสวดที่เราจบเลย ศีลห้าข้อเลยสวดที่เราจบ ตะกี้ป่านะ
คนหนึ่งคนหนึ่งสินยังไงคนหนึ่งอ่ะ
ป่าละปานาติปาตาเวระบะเดสิกาปะทังสบาธิยาเม
เจ้าบวชเป็นเจ้าอาวาสเจ้าบวช
อาทินนาทานา
อืม
ไปเมื่อเจ้ากาเมขอสาบขอซีก
มุสา
มุสาวาทาขอหากสุราเม
อาว่าทา
ครับ
คุณอะไรจำเป็นเบอร์เนอะ
รยามาจาปะมาโอ้ย
รู้หมด
คนบ่เนี่ย
ป้า ผมสงสัยข้อหนึ่ง
ฮะ ขอยัง
สเปกผู้หญิงของป้านี่แบบไหน ที่ป้าเห็นแล้วมันใช่อ่ะ
เมื่อนี้คุยกับอีอยู่ไอ้อยู่บ้านก็ยังคุย มันก็บอกอยู่มันก็เปิดเปลือกไปว่า
อยู่เดี๋ยว
จัก
ไอ้ ลูกข่ายบ้าทำไม
ป้า แบบใด
ไอ้อิวคือไอ้อินอย่างอ่ะ
ลิ้นเจียว
เลี้ยง
ไอ้หลิน
ไอ้ดิน
มันบ้าเมื่อเช้าแล้วพ่อปลากวาดหน้าบ้าน ไปเถอะเดินทางที่เถอะ มึงเห็นไหมทางมึงเดินเห็นเดินไปรถจบ
น้องขอทิชชู่เลยนะทิชชู่อ่ะไม่มีทิชชู่อ่ะ
ไม่อยาก ไม่มี
สเปคผู้หญิงของป๋าไหมครับมันเป็นประมาณใด
นะปลาเลยนะกินปลาเลยช่วย
ผมสั้นยาวขาวสูงหุ่นดีจั่งซี้นะ
หมดหรือยังกับข้าว
เอาคร่าวๆทุกคนต้อง
ไม่รู้
ฮะ
มี
หนูไม่รู้ จะถามมาให้นะคะ
ในใจทุกคนจั่งซี้นะ
เหลือแต่แกงนะแกง
โอ้ยเทศมันเราเรื่องผู้หญิงอีกแล้วแล้วมันก็บกไปหาผู้หญิงไม่เหรอ
เอ้า
บางเหนียวคุณเห็นไหม
อืม
บางเหนียว
ไปบอกอยู่บ้าน
ครับ
เราป่าจะบอกให้ฟัง
ครับ
ว่าสเปคผู้หญิงของป่าเลย
เดี๋ยวเอง
ครับ
เรากินเลย
ครับ
ไม่ต้องมาตักเสิร์ฟพี่อะ
ผู้หญิงคนแรก กับผู้หญิงคนสุดท้าย
เราดูแลเส้น
อย่าลืม นิ้วก้อยต้องตรงกัน
ครับ
สวัสดีจากพัทยาครบเลย
ผู้หญิงคนแรก
โอ้โหลูกจากนี่
กับผู้หญิงคนสุดท้าย นิ้วก้อยต้องตรงกัน
วันนี้ก้อยต้องซ้ำกัน
ถามไป
เอาช้อนกลาง
ไปอะไรฟัง